นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอย่าให้แฉะนะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาเราให้น้ำแล้วก็ดูที่ต้นในหลุมของเขาด้วยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่แฉะแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเอาเนี่ย น้ำที่เนี่ยครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ถือว่าแฉะนะครับ ถั่วจะไม่เกิดนะครับ นะครับให้ประมาณนี้ เอาที่เรากำดินเข้าไปมันจะ ไม่ต้องมีน้ำนะครับ แต่มันมีความเปียกอยู่ เปียกชื้นอยู่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่ที่แปลงถั่วฝักยาวนะครับ ตอนนี้นะครับ วันนี้ก็จะนำสาระ การให้น้ำถั่วฝักยาวในช่วง ปลูก แรกปลูกนะครับ คือ วันสองวันเนี่ยนะครับ ก็หมายว่าปลูกลงดินเอาเมล็ดพันธุ์ปลูกลงดิน วันสองวันนะครับ การให้น้ำนะครับ มีวิธียังไงที่จะทำให้ถั่วเราไม่ตายนะครับ วันนี้ก็จะนำสาระดีๆมาฝากนะครับ ตอนนี้ผมให้น้ำเขาอยู่นะครับ ตอนนี้ ถั่วก็ขึ้น ทุกต้นนะครับ ขึ้นกันดีนะครับ ถั่วช่วงหน้าแล้งนะครับ วันนี้ปลูกได้4 วันนะครับ วันนี้วันที่25 มีนานะครับ ปลูกวันที่21 มีนานะครับ ถั่วก็ขึ้นทุกต้นนะครับเพื่อนๆ พามาดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหา การให้น้ำถั่วฝักยาวในแรกปลูกนะครับ คือ เอาเมล็ดพันธุ์ลงนะครับ วัน ได้1 หรือ 2 วันนี่นะครับ การให้น้ำนะครับ การให้น้ำในช่วงปลูกแรกๆนะครับ เราจะให้น้ำไม่เปียกไม่แฉะนะครับ เพื่อนๆ ให้พอหมาดๆนะครับ ถ้าเปียกมากนะครับ ถั่วก็จะไม่เกิดนะครับ เหมือนกับหน้าฝนเนี่ยเวลาฝนตก ตกตลอดมีน้ำแฉะน้ำขังนี่นะครับ ถั่วเขาจะไม่ขึ้นครับเพราะเขาขาดออกซิเจนนะครับ ดังนั้นหน้าฝนก็ ค่อนข้างจะ control ยากเหมือนกันนะครับการปลูกถั่วนะครับหรือปลูกพืชต่างๆนะครับ หน้าแล้งนี่เราสามารถที่จะ control ได้เลยนะครับ แต่ก็จะมีโรคช่วงหน้าแล้งก็เยอะเหมือนกันนะครับ แต่เรามาพูดถึงการให้น้ำนะครับ การให้น้ำถั่วฝักยาวในช่วงที่เราลงเมล็ดพันธุ์ ในวันสองวันเราก็จะให้น้ำ ไม่ต้องแฉะนะครับ ให้พอหมาดๆนะครับ หมาดๆคือยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาให้ดูนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อย่าให้แฉะนะครับประมาณนี้นะครับ เวลาเราให้น้ำแล้วก็ดูที่ต้นในหลุมของเขาด้วยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่แฉะแต่ถ้า เป็นแบบนี้นะครับเอาเนี่ย น้ำที่เนี่ยครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ถือว่าแฉะนะครับ ถั่วจะไม่เกิดนะครับ นะครับให้ประมาณนี้ เอาที่เรากำดินเข้าไปมันจะ ไม่ต้องมีน้ำนะครับแต่มันมีความเปียกอยู่เปียกชื้นอยู่นะครับ ถั่วก็จะเกิดดีนะครับถ้าให้ น้ำได้ลักษณะนี้นะครับแต่ถ้าให้แบบนี้นะครับ ที่ผม หยิบขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยที่มีน้ำ จับขึ้นมามีแต่น้ำนะครับ ถั่วไม่เกิดครับผมลองมาแล้วนะครับ เดินไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าถามว่า ให้นานเท่าไหร่นะครับ ก็แล้วแต่ ถ้าเรา ใส่เทปน้ำพุ่งนะครับ มันก็พอไวนะครับคือเต็มไวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำหยดก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับของผมเป็นน้ำพุ่งนะครับ ของผมเป็นน้ำพุ่งเนี่ยผม ให้ประมาณ ในถั่วขนาดนี้นะผมให้แค่20 นาทีแค่นั้นแหละครับ หนึ่ง ครึ่งไร่ก็ให้ ประมาณ40ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะว่าผมแบ่งโซนออกไปนะครับ คือผมแบ่งโซนออกเป็น2โซน เพื่อที่จะให้น้ำมันทั่วถึง ไวนะครับ ก็ไม่กำหนดละครับถ้าเรา เป็นระบบน้ำพุ่งนะครับมันก็จะเต็มไวมันก็จะ น้ำก็จะ พอไวแต่ถ้าเป็นระบบน้ำหยดนะครับ ระบบน้ำหยดนี่ก็จะช้าหน่อยนะครับ ต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ เพราะน้ำหยดมันก็จะหยดไปเรื่อยๆของมันแต่น้ำพุ่งมันจะ มีแรงดันพอมันก็ น้ำมันก็พุ่งมาแต่เราพลาสติกคลุมเนี่ยมันก็ ไวนะครับเต็มไวนะครับแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นสาระเกี่ยวกับการให้น้ำถั่วฝักยาวนะครับ ในช่วงสัปดาห์แรกนะครับหรือช่วงที่ปลูก เอาเมล็ดพันธุ์ลง ได้ วันสองวันนะครับการให้น้ำนะครับ ถ้าให้แบบนี้นะครับ ต้นถั่วก็จะเกิด ดีนะครับเกิดทุกต้นเลยนะครับ อันนี้ตอนนี้ก็ได้เกิดทุกต้นแล้วนะครับ ก็คงจะ มีสาระให้กับเพื่อนๆที่เข้ามา รับชมนะครับ สำหรับ ใครที่จะปลูกถั่วนะครับมือใหม่ ก็สามารถที่จะลองเอา วิธีการของผมไปใช้ก็ได้นะครับ การให้น้ำ ในช่วงแรกๆก็ ไม่ต้องให้เปียกมาก ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะครับเป็นเพื่อนกันมาตลอดนะครับ ทั้ง FC แท้ พลังเงียบนะครับ ก็ขอขอบคุณ อย่างสูงนะครับ ก็จะทำ คลิปออกมาให้ มีสาระมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม